ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้องชาวเครื่องเสียง ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับวันหยุดนะครับของใครหลายๆท่านนะครับ อ่ะวันนี้ร้านแม็กนัมซาวนะครับพี่น้องนะครับ ก็มีสินค้ามาอัปเดตนำเสนอพี่น้องนะครับ นะครับ วันนี้จะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยว พาไปรับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ อ่ะร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่นะครับบ้านอะไรนะครับตำบลตากูก อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ อ่ะเป็นแบบโอนเท่านั้นนะครับ ทางร้านก็จะมีบริการจัดส่ง ให้ถึงบ้านนะครับ หรือท่านใดที่ สะดวกนะครับสะดวกเข้ามารับเองที่ร้านนะครับ อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับผมเอา นะครับร้าน รับซื้อเครื่องเสียงด้วยนะครับนะครับร้านของเรารับซื้อเครื่องเสียงนะครับยกชุดนะครับพี่น้องนะครับ รับซื้อเครื่องเสียงยกชุดทั่วราชอาณาจักร รับซื้อทั่วประเทศนะครับท่านใดที่ต้องการจะขายก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่ะเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์ขึ้นให้แล้วตาม หน้าจอไปเลยนะครับผมนะ อยากขายเครื่องเสียงก็ติดต่อเข้ามานะครับอยากซื้อก็ติดต่อเข้ามานะครับผมเอา วันนี้จะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเข้ามารับชมกันเลยนะครับ เอาครับมาดูตัวแรกนะครับเป็นตู้นะครับสิบแปดนิ้วนะครับ เจ บิน นะครับ เจ บิน แต่แกรงปั๊มสวยๆครับพี่น้องครับ แบบสวยมากนะครับสภาพสวยนะครับเดิมๆนะครับ เสียงดีนะครับนุ่มลึกนะครับตัวนี้นะครับสิบแปดนิ้วนะครับ ข้างบนก็จะมีเบ้าเสียบให้นะครับ นี่นะครับ เบ้าเสียบ นะครับตั้งตู้ได้เลยนะครับ นะครับมาดูด้านหลังนะครับ ตู้สภาพดีมากนะครับสภาพสวยเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ด้านหลังนะครับมีเพจสเปคคอน ให้เรียบร้อยนะครับ ตู้โครงหล่อนะครับ สิบแปดนิ้วนะครับ เจ บิน นะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับ แกงปั๊มสวยๆแบบนี้นะครับพี่น้องมีสองใบครับตัวนี้มีสองใบนะครับก็ ขายราคาใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใบละ สามพันห้าร้อย บาทคุ้มมากครับพี่น้องครับ พร้อมดังนะครับ ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะตัวบนนะครับจะเป็น ตู้สิบห้านิ้วนะครับค่ายนี้ครับผมนะครับ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech นะครับสิบห้านิ้วสองใบเดิมๆสวยๆครับพี่น้องครับสภาพ กริบๆนะครับนี่นะครับ ครับมีแค่รอยเปื้อน นิดๆหน่อยๆนะนะครับรอยเปื้อนครับไม่เป็นไร ตู้สภาพดีไม่แตกไม่บวมนะครับ ครับ Pro Eurotech นะครับ เอฟ เอ็กซ์ Pro สิบห้า Pro นะครับตัวนี้ ครับสภาพสวยด้านล่างก็จะมีเบ้า ให้เสียบขาตั้งได้นะครับให้เสียบขาตั้งได้นะครับ ดูด้านล่างครับ นี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะพร้อมดังตู้สิบห้านิ้วพร้อมดังนะครับ ค่ายโปรยูโรเทคนะครับตัวนี้ นะครับใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับใบละ สองพันเก้าร้อย บาทครับสวยๆครับพี่น้องครับเสียงดีมากนะครับเสียงดีมากสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วเสียงดีมากนะครับผม เอาครับมาต่อที่ อ่าเจบินสิบแปดนิ้วอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น ตู้แบรนด์นะครับตัวนี้เป็นลาฟาเดลนะครับลาฟาเดลเป็นตู้บริษัทนะครับพี่น้องสภาพสวยนะครับ เดิมๆสวยๆครับพี่น้องครับ นี่เข้ามาสองใบนะครับสองใบนะครับเป็นสูตรเจบินนะครับ ลาฟาเดลอ่ะ อย่ามาดูรุ่นนะครับด้านหลังนะครับ ตู้สวยมากนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับสวยมากเลยนะครับ นะครับ มาจากร้านอาหารครับตัวนี้นะครับ อ่ะเป็น Impact เอ็กซ์ สิบแปด บี นะครับ วาฟาเดลนะครับตัวนี้นะครับ นะครับสภาพสวยนะครับพี่น้องครับนะดอกเดิมๆเลยนะครับเดิมๆสวยๆนี่เข้ามาสองใบนะครับพี่น้อง ของใหม่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับของใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อใบนะครับของใหม่นะครับอ่ะขายมือสองสภาพดีเลยครับสภาพสวยนะครับมือสองสภาพดีดอกเดิมๆนะครับ เดิมๆสวยๆครับพี่น้องครับนะครับเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้ เดิมๆสวยๆนะครับสิบแปดนิ้วพร้อมดังเลยนะครับแบรนด์วาฟาเดลนะครับ สองใบนะครับขายใบละ ใบละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับใบละ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพี่น้อง ของใหม่ หมื่นสองพัน นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับของใหม่ มือสองสภาพดีครับ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง ราคานี้รีบเลยครับผม เอาครับมาที่ ชุดสายนะครับชุดสาย อ่ะมาดู ตัวนี้นะครับตัวนี้ เอ่อเป็นสายลำโพงแท้นะตัวนี้เป็นยี่ห้อ S S S F นะครับพี่น้องนะครับ S S F นะครับอ่าตัวนี้เบอร์ เบอร์ สองจุดห้า นะครับตัวนี้เบอร์ สองจุดห้า พร้อมหัวใช้งานนะครับพร้อมหัวใช้งาน ตัวนี้น่าจะสิบสองเมตรนะครับประมาณสิบสองเมตรนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ สิบสองเมตรสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดียวกันเบอร์ สองจุดห้า นะครับยี่ห้อนี้นะครับ S S F นะครับสายลำโพงแท้ ตัวนี้ยี่สิบเมตรตัวนี้มีรอยต่อครับพี่น้องครับ น่าจะต่อตรงจุดสิบเมตรพอดีนะ ตัวนี้ยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบเมตรนะครับมีหัวพร้อมใช้เหมือนกันนะครับ ยี่สิบเมตรขาย สี่ร้อยห้าสิบบาทครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้แปดเมตรนะครับแปดเมตรกับเจ็ดเมตรนะอ่ะน่าจะเจ็ด เจ็ดกับแปดเมตรนะครับ เอาขายคู่ไปเลยตัวนี้พร้อมหัวใช้งานนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดียวกันนะครับเจ็ดกับแปดเมตร เอาสองร้อยห้าสิบครับสองเส้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้สวยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็น เป็นสาย วี ซี ที นะพี่น้องนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อดีอยู่ครับ นี่ของดีครับพี่น้องนี่ เป็นสาย วี ซี ที นะตัวนี้ แต่โฟกัสแป๊บนึงติดไหมเนี่ยอ่าโอเค ซูเปอร์เคเบิลนะครับตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เบอร์ เบอร์หนึ่งจุดห้านะครับ เบอร์หนึ่งจุดห้ามีสองเส้นนะครับพี่น้อง เบอร์หนึ่งจุดห้ามีสองเส้นนะ เบอร์หนึ่งจุดห้ามีสองเส้นพร้อมหัว lead นะนะครับหัว lead ครับพี่น้อง ตัวนี้หัว lead นะครับ พร้อมใช้งานนะครับยาวยี่สิบห้าเมตรมีสองเส้นนะครับ หัว lead ขายเส้นละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับ ยาวยี่สิบห้าเมตรมีสองเส้นนะครับ ขายเส้นละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ก็ หัว lead เช่นเดียวกันนะ หัวสวยๆครับพี่น้องนี่ นะครับตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งยาวยี่สิบห้าเมตรเช่นเดียวกันนะครับ มีสองเส้นนะครับสวยๆครับพี่น้องสวยๆครับ ยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ สองคูณหนึ่งนะครับตัวนี้สี่ร้อยบาทนะครับเส้นละสี่ร้อยบาทนะ ยาวยี่สิบห้านะครับพร้อมหัว lead อย่างดีครับพี่น้อง นะครับตัวนี้สาย สายเต็มนะครับสวยครับเนี่ย อ่ะ สี่ร้อยมีสองเส้นนะครับสี่ร้อยห้าสิบสองเส้นนะครับพี่น้องอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับอ๋อสายพ่วงครับพี่น้อง สายพ่วงอืม ตัวนี้ก็เป็นสาย วี ซี ที นะ ตัวนี้เบอร์อะไรนะนี่ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งหัว lead กับพี่น้องหัว lead อย่างดีเลยครับโอ้หัวสวยมากเลยใหม่ๆเลยครับ นะครับสายพ่วงก็จะยาวประมาณเมตรนะครับ เมตรหน่อยๆนะครับประมาณเมตรนะครับ มีสี่เส้นนะครับนี่พร้อมหัวเลยครับหัว lead อย่างดีครับ สี่เส้นขายอ่ะสองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ สายพ่วงลำโพง สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องนะครับ ครับมาดูตู้ Active นะครับสิบห้านิ้วของ บาริงเจอร์นะครับตัวนี้บาริงเจอร์แท้บูเช่นะครับสภาพสวยครับพี่น้องนะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับมีแอมในตัวนะครับเป็น Active นะครับ นี่นะครับผมเสียงดีมากครับพี่น้องเสียงดีมากนะครับนี่ นะครับสติกเกอร์บูเช่ยังอยู่นะครับนี่ ปีหกหกนะครับตัวนี้ก็มาจากร้านอาหารเช่นเดียวกันนะครับสภาพสวย เดิมๆเสียงดีมากนะครับพี่น้องครับนะครับ ท่านใดที่ชอบตู้นะครับ Active นะ มีแอมในตัวเรียบร้อยนะครับผมนะครับ นะครับตัวนี้นะครับลดราคาลงนะครับของใหม่ใบละหมื่นสามครับพี่น้องนะครับ ของใหม่ใบละหมื่นสามนะครับเช็คราคาของใหม่แล้วใบละหมื่นสามนะครับ มามือสองขายราคาถูกไปเลยนะครับเอาคลิปนี้เอาแค่ หกพันห้าร้อยบาทนะครับหกพัน ห้าร้อยบาทครับพี่น้องจากหมื่นสาม เหลือหกพันห้าร้อยบาทนะครับ เดิมๆสวยๆครับพี่น้องครับ ครับมาต่อที่ มิกเซอร์นะครับตัวนี้แท้อังกฤษนะครับแท้อังกฤษนะครับ Soundcraft นะครับ รุ่น Spirit นะครับ Soundcraft นะครับ ตัวนี้สภาพ สวยกริบเหมือนกันนะครับผมนะครับ แท้อังกฤษครับพี่น้องครับ นะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้รับประกันว่าเสียงดีแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้แท้อังกฤษเลยนะครับอะแดปเตอร์ก็เดิมนะครับอะแดปเตอร์ของเดิมมันนะครับ ให้ดูนะครับ แต่โฟกัสไม่ได้ อ่านะครับตัวนี้นะครับนี่ Made in England นะครับ England นะครับอังกฤษแท้นะครับพี่น้อง อ่ะนะครับสภาพสวย เสียงดีใช้ปกติเลยนะครับเสียงดีมากครับรุ่นนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับมีทั้งหมดยี่สิบช่องนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากพอดีพอดีนะครับผมพอดีพอดีเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ขายนะครับขาย หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้องสภาพสวยนะครับนี่ เสียงดีแน่นอนครับนี่นะครับ Soundcraft นะครับ อ่ะตัวนี้ สภาพสวยเสียงดีแท้อังกฤษ หกพันเก้าร้อย บาทครับผม อ่ามิกเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ Soundbase นะครับ Soundbase นะครับมีบลูทูธด้วยนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้นะครับ มีเอฟเฟกต์ให้นะครับใช้งานปกติครับผมเสียงดีนะครับใช้งานปกติเลยนะครับสภาพสวยนะครับ สภาพสวยๆนะครับก็ ขาย สองพัน สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพี่น้องนะครับ Soundbase นะครับ เอาครับต่อที่ cross นะครับชุด cross นะครับตัวนี้เป็น เจ บี แอล แท้นะครับเสียงดีนะครับพี่น้องนะครับ เจ บี แอล นะครับจะเป็นรุ่น เอ็ม ห้าสามสาม นะครับ cross สามทางนะครับสามทาง เจ บี แอล นะครับ ใช้งานปกตินะครับพี่น้องครับใช้งานปกตินะครับเดิมๆนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นะครับ cross เจ บี แอล นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงดีแน่นอนครับ เจ บี แอล นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมนะครับ cross สามทาง เจ บี แอล ตัวนี้ขายนะครับขาย อ่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องครับนี่ ท่านใดชอบของแบรนด์นอกนะครับจัดเลยนะครับ เจ บี แอล นะครับ เอ็ม ห้าสามสาม สามพันห้าร้อย บาทนะครับใช้งานปกติครับ มาตอบที่ cross ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับตัวนี้แท้นะครับ เป็น cross สองทางนะครับ cross สองทาง นะครับ ตัวนี้ก็ สภาพดีครับสภาพสวยนะครับนี่นะครับ มีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ สภาพโดยรวมนี่สวยนะครับ เสียงดีครับผมนะครับ รุ่น สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับเป็น cross สองทางนะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้ ขาย สามพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับ สามพัน ห้าร้อย บาทครับพี่น้องครับนะครับ เอามาดูตัวนี้นะครับทีเด็ดนะครับทีเด็ด อ่าของนอกแท้ตัวนี้นำเข้า ยู เอส เอ นะครับ เป็นของ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้นะครับ ดี บี เอ็กซ์ เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยครับพี่น้องครับ คอมเพรสเซอร์ หนึ่งหกหก เอ นะครับโอ้โหเมื่อก่อนราคานี่สูงมากเลยครับ นะครับนานๆจะเจอของดีนะครับนี่นะครับของแบรนด์ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้แท้ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ใช้งานปกติครับพี่น้องครับเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับท่านไหนที่ต้องการได้คอมเพรสเซอร์แบบ มีคุณภาพนะครับ ตัวนี้เลยแนะนำเลยครับผม ดี บี เอ็กซ์ นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งหกหก เอ ครับพี่น้องสภาพสวยนะครับ แท้ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ขาย ราคาพิเศษครับวันนี้เอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับราคานี้น่าจะไม่มีนะครับราคานี้น่าจะไม่มีนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้องครับแท้ ยู เอส เอ นะครับ ทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็นำเข้า ยู เอส เอ เช่นเดียวกันนะครับ นานๆจะเจอครับรุ่นนี้ครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่น นี่ครับพี่น้อง สอง สาม สาม สอง สาม หนึ่ง แอล นะครับ ตัวนี้ ยู เอส เอ แท้นะครับผม โอ้เสียงดีมากครับพี่น้องสภาพสวยด้วยนะครับนี่นะครับ ครับเดิมๆสวยๆนะครับนี่นะครับ นะครับสวยนะครับแท้ ยู เอส เอ นะครับ นะครับพี่น้องนี่ นะครับนี่นะครับ จัดไปครับนี่สภาพสวยนะครับเสียงดีแน่นอนการันตีว่าสุดยอดแล้วครับ รุ่นนี้นะครับผม สวยๆนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ มีสติกเกอร์นำเข้ายังอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับ นี่ สติกเกอร์นำเข้านะครับนี่ นำเข้าจาก ยู เอส เอ นะครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับนำเข้าจาก ยู เอส เอ นะครับนี่ นะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับราคานะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่น้องราคานี้คุ้มสุดๆครับ มีแต่หลักหมื่นนะผมดูแล้วน่าจะหลักหมื่นขึ้นนะครับมือสองสภาพสวยๆนี่ตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับพี่น้องเดิมๆสวยๆนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น cross อ่าดิจิตอลนะครับ cross ดิจิตอลนะครับ สี่จุดแปด เอส พี นะครับตัวนี้เป็นของ Pro นะครับ Pro Plus นะครับ Pro Class นะครับอ่ะ Pro Class นะครับผมนะครับ เสียงดีครับพี่น้องครับเสียงดีครับพี่น้องอ่ะ อ่ะราคาพิเศษเลยคลิปนี้นะครับ อ่ะตัวนี้ขาย สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ cross ดิจิตอลนะครับนี่นะครับพี่น้องนะครับใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ขาย สามพันห้าร้อย บาทครับผม อ่ะครับมาดู Power Amp สี่ Channel นะครับตัวนี้ นะครับรุ่น Pro Class นะครับตัวนี้สี่ Channel หน้าจอเป็นดิจิตอลครับพี่น้องครับนี่หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ หน้าจอจะเป็นดิจิตอลสวยๆนะครับนี่ เครื่องเดิมๆนะครับรุ่น พี เอ ซี หกศูนย์ศูนย์ นะครับ พี เอ ซี หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ด้านหลังนี่ ด้านหลังจะมี cross ให้ครับนี่นะครับ มี cross ให้ทุกช่องนะครับ นะครับ ด้านหลังจะมี cross ปรับความถี่ให้นะครับนี่ นะครับ มี cross ปรับความถี่นะครับ แอมป์ สี่ Channel นะครับตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้ขายนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องนะครับราคาพิเศษนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนตัวล่างเดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เปิดเปิดมาแล้วเครื่องไม่ติดนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับ แต่เครื่องยังเดิมๆสวยๆไม่เคยซ่อมแต่ว่าเดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับตัวล่างนะครับ อ่ะตัวบนสี่ Channel นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เอามาดู พวกปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ ของโฮนิกนะครับโฮนิก ตัวบนสองตัวนะครับ โฮนิกสภาพสวยๆนะครับพี่น้องนี่ ทั้งสองตัวเลยนะครับโฮนิกนะครับนะครับตัวบนนะครับ อ่ะตัวละแปดร้อยบาทนะครับพี่น้องนะครับมีหน้าจอ หน้าจอขึ้นปกตินะครับตัวนี้ผมไม่ได้เสียบนะตัวนี้ผมเสียบปลั๊กนะตัวนี้ไม่ได้เสียบนะครับ นะครับมีเบเกอร์ให้ทั้งสองตัวนะครับ ตัวละแปดร้อยบาทครับพี่น้องครับโฮนิกตัวละแปดร้อยบาทนะครับ cross เอ็น ที เอส นะครับ เอ็น ที เอส นะสภาพสวยเสียงดีนะครับ เอ็น ที เอส นี่ เสียงดีเลยนะครับ เอ็น ที เอส สามทางนะครับสามทาง เอ็น ที เอส สภาพสวยนะครับเสียงดีนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าเอฟเฟก อาร์ อี วี ร้อยนะครับ ตัวนี้ยามาฮ่าแท้นะครับเป็นของแท้นะครับนะครับพี่น้องนะครับ สภาพสวยนะครับสภาพสวย ของแท้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ขายแค่นะครับขายแค่ เอา สองพันเก้าร้อย บาทพอนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้อง เอฟเฟกต์แท้ยามาฮ่านะครับ อาร์ อี วี ร้อยนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับปลั๊กไฟมี delay นะครับตัวล่างสภาพสวยนะครับนี่ ของ Microtech นะครับหน้าจอสวยๆครับพี่น้อง นะครับนี่ ปลั๊กไฟนะครับมี delay ครับตัวนี้ ขาย หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่น้องครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ปลั๊กไฟสภาพสวยนะนะครับผม ครับมาดู rack compact นะครับ rack เป็น compact ครับพี่น้องครับนี่นะครับ เป็น compact ตัวนี้นะครับนี่นะครับผม อ่ารุ่นนี้จะเป็น สาม ยู นะครับลึก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ สาม ยู ลึก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับสภาพดีนะครับพี่น้องนี่ครับสภาพดีสภาพสวยนะครับ สาม ยู ลึก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับนี่ compact นะครับ อ่ะตัวนี้ใส่วาเทคได้เลยนะครับวาเทคแอมวาเทคใส่ได้นะครับ สาม รูลึกยี่สิบสี่ นิ้วนะครับขายขายตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ rack อ่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับมีสองตัวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สิบ ยู นะครับ สิบ ยู นะครับพี่น้อง compact เช่นเดียวกันนะครับนี่ นะครับ สิบ ยู นะครับตัวนี้ สิบ ยู นะครับ สิบ ยู ลึก สิบเก้า นะครับลึก สิบเก้า ครับพี่น้องครับสภาพดีเหมือนกันนะครับสภาพดีนะครับ ก็ขาย อ่ะ สองพัน ตัวนี้เอา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะพี่น้องนะครับ เอา สองพันห้าร้อย เหมือนกันเลยโอเคนะครับราคาเดียวกันครับตัวละ สองพันห้าร้อย นะ อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะครับพี่น้องครับ สองพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับ rack นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ เอ็น ที เอส สภาพสวยครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ หก ยู นะครับ หก ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้วนะครับนะครับ สวยๆครับนี่พี่น้องครับ เอ็น ที เอส สวยๆเลยนะครับ หก ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้วนะครับนี่ rack พลาสติกนะครับตัวนี้ เอาตัวนี้เอา หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับพี่น้องครับนี่ rack เอ็น ที เอส นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ครับมาต่อที่ Power Amp นะครับ สายหวานครับพี่น้องครับ เจ บี แอล นะครับ เจ บี แอล แท้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สองหกเก้าศูนย์ นะครับ สองหกเก้าศูนย์ นะครับ นะครับสภาพ เครื่องเดิมใช้งาน ปกติครับพี่น้องเสียงดีมากครับท่านใดชอบเสียงหวานๆนะครับฉ่ำๆนะครับตัวนี้ขับสิบสองนิ้วได้ข้างละสองนะครับสิบห้านิ้วได้นะครับนี่นะครับพี่น้องนะครับ นะครับ เจ บี แอล นะครับนี่ หม้อสองลูกนะครับหนักๆนะครับนี่ นะครับเสียงดีนะครับพี่น้องเสียงดีมากนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ นะครับนี่ นะครับ ด้านหลังจะประมาณนี้นะครับนี่ของแท้นะครับนี่ เจ บี แอล แท้เลยนะครับผมนะครับ ใช้งานปกตินะครับเสียง ดีมากครับพี่น้องครับนะครับเสียงดีมากเลยนะครับแอมแบบนี้โอ้โหถึงหน้าตาจะดูโบราณหน่อยเนาะครับ นะครับอาจจะเป็นรุ่นเก่าๆแต่ว่าโอ้เสียงนี่คุณภาพเสียงบอกเลยว่าสุดยอดนะครับสุดยอดมากนะครับแอมรุ่นใหม่ๆเทียบไม่ได้เลยครับผมนะครับ เสียงดีมากครับเสียงดีนะครับเสียงหนาชัดใสนะครับใสมากนะครับ เจ บี แอล นะครับตัวนี้ขายนะครับ สี่พัน สี่พัน แปดร้อย บาทนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทครับพี่น้องครับใช้งานปกติครับผมนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทคุ้มมากครับ นะครับ อ่ะนะครับมาต่อที่ Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นซินกิว่านะครับพี่น้อง ซินกิว่ารุ่น เอช วี แปดเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวนี้ อ่ะจะบอกว่ามือหนึ่งก็ว่าได้ครับเพราะว่า กล่องล่างยังไม่แกะเลยครับเจ้าของ ซื้อมา ซื้อมาสองแท่นนะซื้อมาสำรองครับ ยังไม่เคยใช้งานครับพี่น้องนะครับของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ แต่วันนี้จะขายเป็นราคามือสองนะครับ เอช วี แปดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับซินกิว่านะครับโอ้เสียงดีมากครับรุ่นนี้นะครับของใหม่ราคาอยู่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ของใหม่ราคาอยู่ สามหมื่นแปดพัน ครับตัวนี้นะครับพี่น้องไป search ดูใน Google ในเพจได้เลยนะครับ เอช วี แปดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับซินกิว่า เครื่องมือหนึ่งครับเครื่องมือหนึ่งนะครับแต่วันนี้มาขายราคามือสองนะครับ กล่องบนนี่แกะดูแล้วนะครับแกะแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าเครื่องยังไม่ได้ ผ่านการ ใช้งานอะไรนะครับแค่แกะลองเฉยๆนะครับ นี่นะครับนี่คู่มือมีให้ครบนะครับนี่ นะครับพี่น้องนะครับนี่ซินกีว่านะครับ เอช วี แปดเก้าศูนย์ศูนย์ มือหนึ่งครับมือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยนะครับกริปนะครับ มีเข้ามาสองแท่นนะครับ กล่องล่างยังไม่แกะลังเลยนะครับอันนี้ก็เปิดเปิดกล่องดูแล้วนะครับ เช็คดูนะครับสวยนะครับ ของใหม่ราคา สามหมื่นแปดพัน นะครับ อ่ะวันนี้วันนี้นะครับ ของใหม่เช่นเดียวกันนะครับของมือหนึ่งเลยนะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยครับ มือหนึ่งเรามาขายราคามือสองครับพี่น้องนะครับนะครับมาขายมือสองนะครับไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันนะครับไม่ได้ไปเบียดเบียนราคาของใหม่นะครับก็ เนื่องจากซื้อมาเก็บไว้ก็ตีเป็นมือสองไปเลยนะครับถึงจะไม่ได้ใช้งานก็ช่างนะครับ ของจะเป็นมือหนึ่งซื้อมามือหนึ่งยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ตีเป็นมือสองไปเลยครับตัวนี้นะครับพี่น้องได้ไปได้มือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาราคามือสองวันนี้นะครับจาก สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นแปดพัน ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ หนึ่งหมื่น เก้าพันห้าร้อย พี่น้องท่านใด คิดว่าราคานี้คุ้มจัดเลยครับผมนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ ลดจากสาม สามหมื่นแปดพัน มาเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับพี่น้องมีสองแท่นนะครับนี่นะครับ ชินกีว่านะครับผม